สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณค่ะ ในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมนะคะ เรามาดูกันว่า พลังงานความรักของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนนะคะ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับคุณหน่อยนะคะ กรกฎ ไพ่เด็กดาบนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของ เด็กนะคะ คนที่เด็กกว่าบุตรหลานบริวารอะไรอย่างเงี้ย สร้างปัญหาให้กับคุณได้นะ อืม แล้วก็ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ อารมณ์ ใช่ใช่ อ่า แล้วก็ไพ่เดวิลนะคะ อืม พลังงานของคุณ เนี่ย อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่ได้ดั่งใจนะคะ รู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ คือมีคนสร้างปัญหาให้กับคุณอะในช่วงเวลานี้เนาะ อืม ต้องระวังนะคะ ไพ่เดวิลเนี่ยเป็นในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะ ถ้าคุณเชื่อในเรื่องนี้ ก็อาจจะมาในรูปแบบของคนในครอบครัวนะคะ ของบริวารได้ อ่า ช่วงนี้นะคะ คุณมีเสน่ห์มากๆนะ ไพ่เดวิล มีเสน่ห์ อ่า มีเสน่ห์ดึงดูดคนที่มาพบมาเจอคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นยังไงคะ ขอดูสิ หรืออาจจะมีคนที่แบบมีพันธะภาระอยู่แล้วนะคะ เข้ามาหาคุณแล้วคุณก็ปฏิเสธไป หรือว่าคุณรู้สึกว่า เออเนี่ย ทำไมเจอแต่คนที่ มี พันธะภาระอยู่แล้วเนี่ย เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ บางคน ความรักเป็นยังไงคะ กรกฎ ควีน ถือเหรียญ พลังงานชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ สิบดาบ สามเหรียญ เอ่อ นกมองว่า คนเก่าๆนะคะ อาจจะกลับมาง้อคุณก็ได้ นะ จะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่แบบจบกันไปแล้วเนี่ย เขาจะเข้าหาคุณ เขาจะง้อคุณก็ได้นะคะ หรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่าพัฒนาไม่ได้ ความสัมพันธ์ที่ทำ ทำร้ายจิตใจคุณอะ ไพ่สิบดาบอะ อืม แต่ก็ยังแบบ มีกันและกันอยู่นะ เป็น เป็นอะไรที่แบบตัดกันไม่ขาด คุณอาจจะรู้สึกแบบ ไม่ชอบสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่ชอบสิ่งนี้ แต่ก็ยังต้องอยู่ต่อไปนะคะ เออ มาดูซิเป็นยังไงอีกคะเนี่ย เป็นพลังงานที่หลากหลายนะ สำหรับกรกฎในปักเนี้ย Strength คนเก่าติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะสำหรับคนที่มีคนเก่ายังตัดกันไม่ขาดนะจะยังมีการวนเวียนกลับมานะคะนะ คนคนนี้เขาจะยอมคุณเขาจะเข้าหาคุณเขาจะสยบให้คุณเขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ มีความแตกต่างกันนะคุณและเขานะคะ อืม หรือว่าถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันมี ความเจ็บปวดกันแหละแต่เขาก็ยังยอมคุณอยู่นะคะคนคนนี้เดี๋ยวขอขยายไพ่สิบดาบเพิ่มเติมนะคะ แปดไม้ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารจากคนเก่าๆเร็วๆนี้นะคะหรือความสัมพันธ์นี้ยังต้องแบบ ไปต่อมีการสื่อสารกันมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้นนะคะนกมองว่าในในช่วงเวลานี้ตัวคุณเองเนี่ยนะยัง ยังมีอำนาจในความสัมพันธ์นี้บอกเลยนะ คือทุกอย่างคุณยังสามารถที่จะแบบ มีอำนาจ นะมีอำนาจในการต่อรองอ่ะอืมประมาณนั้นคุณยังมีอิทธิพลที่สุดในในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะชาวกรกฎ Emperor นะคะ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้นะคะหรือเป็นชาวต่างชาติคนที่อายุเยอะกว่าคุณมากๆก็ได้เหมือนกันนะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการเมืองเนาะ The Fool นะคะ อืม Queen of Swords เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ อ่าบางคนไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีความเป็นตัวเองมากๆนะคะหรือบางคนคือเขาดูเจ้าชู้นะเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอืม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ มองว่าเขารู้สึกเกรงใจคุณนะเขากลัวการที่คุณจะต้องแบบ <coughs> ตัดขาดเขาหรือเด็ดขาดกับเขานะเขากลัวนะคะเขามีความกังวลเนาะ อืม เขามีความกลัวว่าคุณจะตัดขาดเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม ถ้าเป็นคนเก่าก็คงยังคิดถึงยังอยาก จะ รื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้นะคะยังอยากจะได้โอกาสแหละแต่เขาก็มีความกลัวนะคะบอกเลยคนคนนี้ ถ้าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะเหมือนเขามีการตื่นรู้นะ มีการตื่นรู้ว่าเออเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะ ทำกับคุณมากจนเกินไปอะค่ะจนแบบเขารู้เลยว่าคุณอาจจะต้อง ตัดเขาแล้วนะคะถ้าเขาไม่ไม่ไม่ตื่นรู้ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองอะเออคุณอาจจะต้องตัดเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาเสียใจนะคะ สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของเขา ความนั่นแหละ ความเป็นตัวเอง ความเจ้าชู้นะคะ บางคนนะ เอ่อ ทำอะไรตามอำเภอใจมากจนเกินไปนะคะ หรือแบบอาจจะไม่ได้ให้ ความชัดเจนอะไร ให้อนาคตอะไรกับ กับเราอะค่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ย เออ ก็ ก็เกิดขึ้นได้นะ เขารู้สึกผิดนะ มีการแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ตื่นรู้นะคะ รู้ว่าอะไรควรไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย อืม มี มีการตื่นเกิดขึ้นทางฝั่งเขา รู้สึกอย่างไรอีกคะ มีพลังงานชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวราศีพิจิก มังกร ธาตุดินพฤษภกันมังกร ต่างชาติ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับเชื้อเพลิง อยู่ในองค์กรใหญ่ๆ พ่อไม้ไม่ไม้ได้เนี่ย ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยคือ รู้สึกผิดนะคะ อยาก อยากกลับมาจริงๆ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ก็คือตื่นรู้นะคะ ตื่นรู้ให้สามดาบ เขาก็เจ็บปวด เขาก็เครียดนะคะเนี่ย อืม เก้าดาบ คือถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า พัฒนาไม่ได้จริงๆ เขา เขาไม่ เขาไม่ว่างเนี่ยนะ เขา เขาคิดเยอะนะ เขารู้ความรู้สึกของคุณ เหมือนเขารู้ว่าคุณอะเจ็บปวดยังไง คุณอยู่ในความรู้สึกแบบไหนที่ต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ทีนี้นกขอดูสิว่าแล้วเขาจะทำอย่างไรคะ action ของเขาสิ่งที่เขาจะทำเนาะ คิงเหรียญนะคะ พลังงานชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร สองถ้วย เด็กถือไม้สิ่งที่เขาจะทำ ถ้าเป็นคนเก่าแน่นอนเขาจะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือคนคนนี้ยังอยากคืนดี ยังอยากปรับความเข้าใจนะคะ ยังมีความอยากจะพยายามที่จะ ให้คุณกับเขาเนี่ยยังไปต่อด้วยกันได้นะที่นกเห็นนะคะ ก็มีพลังงานชาวธาตุไฟขึ้นมาค่ะ เมษสิงห์ธนู คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย นกมองว่าเขา เหมือนเขาจะเยียวยานะ เยียวยาความสัมพันธ์นี้ เยียวยาความรู้สึกของคุณมากขึ้น อืม คือจะแคร์ จะแคร์ จะใส่ใจ จะ จะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นใน ในตัวเขามากขึ้น อืม คุณก็ยังสำคัญสำหรับคนที่เขา ไม่ว่างแล้วเนี่ย เขามีอีกคนนึงเนี่ย นกมองว่าคุณก็ยังเป็นคนสำคัญที่สุดนะคะ แล้ว แล้วเขาอาจจะแบบ ทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อเพื่อให้คุณรู้นะคะว่าคุณก็เป็นคนที่สำคัญคนหนึ่งเหมือนกันนะ เพื่อเพื่ออยากที่จะให้คุณอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เขามีพันธะภาระอยู่แล้วด้วยพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ นกมองว่าบางคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับคนที่เขาแบบ อาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วอะแต่เขาก็จะทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกสำคัญ ถูกรัก ถูกเอาใจใส่ แล้วเพื่อให้คุณอยู่ตรงนี้นะ แต่เขาก็อาจจะทำได้แค่นี้จริงๆ เพราะว่าไพ่เขาเมื่อกี้ขึ้นไพ่เก้าดาบ เขาก็คิดเยอะ แต่เขาทำอะไรไม่ได้นะคะ เขาก็อยู่ในจุดที่ เขารู้หมดแหละว่าคุณต้องต้องทนกับความรู้สึกอะไรบ้างนะคะนะ อันนี้คุณต้องตัดสินใจเองนะคะ ว่าคุณจะโอเคไหมนะ ส่วนคนที่เป็นคนเก่าๆเนี่ยแน่นอนเขาอยากกลับมานะ แล้วเขาก็จะพยายาม แล้วเขาก็จะ เยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้มันดีขึ้น เนาะ ความสัมพันธ์นี้ความรู้สึกของคุณนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับคนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงนะคะ คนที่มีเสน่ห์ มีความโดดเด่น เนาะ ขอดูไพ่สรุปนะคะ หรือไพ่อยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ชาวกรกฎ มีชาววันศุกร์ขึ้นมา ชาววันเสาร์ ชาววันอังคาร สี่ดาบ ไพ่อยากบอกอะไรคะ ไพ่เจ็ดเหรียญ The Moon ไพ่บอกว่าบางบางบางคนนะคะ สำหรับบางคนนะ ที่ความสัมพันธ์มันชัดเจนไม่ได้จริงๆอยู่แล้วเนี่ย คุณอาจจะต้องคิดทบทวนนะ ว่าความสัมพันธ์นี้คุ้มค่ากับการที่คุณจะไปต่อไหมเนาะ อันนี้คุณต้องตัดสินใจนะคะ เพราะว่า บางทีอ่ะคนคนนั้นอ่ะเขาอาจจะรักตัวเองจน ลืมแคร์ความรู้สึกของคุณก็ได้นะ ไพ่สี่เหรียญ ไพ่ของคนที่เห็นแก่ตัว หรือคนที่แบบ จะเอาทั้งหมดอ่ะ อ่า บางทีเขาอาจจะกักคุณไว้ก็ได้นะคะ อันนี้คุณก็ต้อง ตัดสินใจนะคะ Hierophant พลังงานของ คนที่มีศาสนาที่แตกต่างกันนะคะ เนาะ ไพ่ของครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อืม ชาววันศุกร์ขึ้นมา ชาววันจันทร์นะคะ ไพ่แนะนำประมาณนี้ คือจริงๆสำหรับความสัมพันธ์ที่ มันเป็นไปไม่ได้หรือไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ ในกรณีนี้ไพ่ก็บอกว่าคุณน่ะจะยังเจอโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามาอีกมากมายนะ แล้วหนึ่งในนั้นน่ะคุณคุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คนที่เขาอยากจะ จริงจังกับคุณ คนที่เขาเป็น เนื้อคู่ของคุณน่ะ คุณจะได้เจอนะคะ แต่คุณต้องเคลียร์พลังงานที่ไม่ใช่ก่อน คุณมีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่ผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะคะ อืม แล้วก็ไพ่อยากจะเตือนว่าคุณอย่าให้ อะไรอะมาลวงตาคุณได้นะ คุณต้องมีสตินะคะ ไพ่ใบนี้คือเหมือนกับ ใจเย็นมีสตินะคะ คือ จะทำให้การตัดสินใจของคุณอะมันมันดีเนาะ ประมาณนี้ก็มีชาวธาตุน้ำด้วยกรกฎพิจิกมีนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากดูเพิ่มเติม เป็นดวงของคุณเองคุณก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขมากๆนะ สมหวังในความรักค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ